สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่การประชุม Global Compact Network Thailand Forum หรือ GCNT Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านระบบออนไลน์ค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายของเราเรามีการเสวนาหลากหลายหัวข้อด้วยกันนะคะ ที่น่าติดตามและน่าสนใจ ซึ่งก็จะว่าด้วยเรื่องของการหาทางออกภาคธุรกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อน และความท้าทายด้านความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นค่ะในช่วงแรกเลยเราจะไปพบกับคุณรื่นวดีสุวรรณมงคล ท่านคือเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กล่าวถ้อยคำแถลงในหัวข้อ บทบาทของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการของธุรกิจและสถาบันการเงิน ในการลงทุนในการฟื้นฟูและการบรรเทาการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ พร้อมแล้วติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรี Miss Sandra Ojiambo ซี อี โอ and Executive Director United Nations Global Compact Miss Geeta Sabharwal ยู เอ็น Resident Coordinator ประเทศไทย คุณสุภชัย เจียวรนนท์ นายกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย แขกท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการประชุม Global Compact Network Thailand Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆท่านค่ะ ในนามของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมากล่าวถ้อยแถลงในหัวข้อ บทบาทของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการของธุรกิจและสถาบันการเงินในการลงทุนในการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ และการบรรเทาการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ในงาน GCNT Forum สองพันยี่สิบ Accelerating Business Solution to Tackle Climate and Biodiversity Crisis ในวันนี้ ทุกท่านคงทราบดีว่าความหลากหลายทางชีวภาพเป็นสิ่งจำเป็นต่อระบบสายสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลก และมีประโยชน์อย่างมากต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ อย่างไรก็ดี กิจกรรมทางเศรษฐกิจและการประกอบธุรกิจที่ผ่านมาของมนุษย์ ได้สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของโลก ทั้งการก่อปัญหามลพิษ การสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้เกิดความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพอย่างมาก ทำให้ทุกวันนี้ประเทศต่างๆ ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อรับมือและแก้ไขเยียวยากับปัญหาเหล่านี้ ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่อผลกระทบระยะยาวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสูงสุด โดยเป็นอันดับที่ เก้า ของโลก และส่งผลกระทบเป็นมูลค่าความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเป็นอย่างมาก ซึ่งในการประชุม คอป ยี่สิบหก ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเป้าหมายในการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคศสองพันห้าสิบและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปีคศสองพันหกสิบห้า เพื่อรับมือกับวิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศดังกล่าว กลต.ในฐานะเป็นหน่วยงานการกำกับดูแลตลาดทุนไทย ได้มีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อส่งเสริมให้ภาคธุรกิจบูรณาการปัจจัยสังคม สิ่งแวดล้อม และธรรมาภิบาล หรือ อี เอส จี เข้าไปในกระบวนการดำเนินธุรกิจ และส่งเสริมให้สถาบันการเงินในตลาดทุน มีการลงทุนอย่างรับผิดชอบ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการสร้าง Ecosystem สำหรับตลาดทุนไทยที่ยั่งยืน ได้กำหนดให้ประเด็นด้านความยั่งยืน เป็นเป้าหมายหลักในแผนพัฒนาตลาดทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ และในแผนยุทธศาสตร์กลต.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันสอดรับกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบายโมเดลเศรษฐกิจใหม่ คือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว ในการบูรณาการการประกอบธุรกิจ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ สร้างคุณคุณค่าเพิ่ม เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ กลต.ยังได้ออกหลักเกณฑ์ นโยบาย เครื่องมือต่างๆ รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมเรื่อง อี เอส จี ในการดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นให้ความสำคัญกับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อช่วยควบคุม อนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน โดยได้ออกหลักเกณฑ์การรายงานข้อมูลประจำปีของบริษัทจดทะเบียน หรือแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report ให้ครอบคลุมข้อมูลการขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อความยั่งยืน โดยเฉพาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมความสามารถของภาคธุรกิจให้มี คอมมิตเมนต์ กำหนดนโยบาย นำมาสู่แผนกลยุทธ์ และบริหารจัดการกับความเสี่ยง ที่มีนัยสำคัญที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่เมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่ผู้ลงทุน ใช้ในการวิเคราะห์ และประกอบการตัดสินใจในการลงทุน ในการขับเคลื่อนเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก กลต.ได้ออกประกาศมาตรการสนับสนุนค่าใช้จ่ายของบริษัทในการจัดให้มีผู้ทวนสอบก๊าซเรือนกระจก โดยบริษัทสามารถนำค่าใช้จ่ายดังกล่าวมาลดหย่อนค่าธรรมเนียมรายปีและแบบไฟลิ่งที่ต้องชำระแก่กลต.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห ห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนนำมาตรฐานการรายงานข้อมูลที่เป็นที่ยอมรับจากผู้ลงทุนระดับสากลมาประยุกต์ใช้ โดยกลต.ได้เข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ ที ซี เอฟ ดี Supporter อย่างเป็นทางการ และในปีนี้กลต.ร่วมกับสหราชอาณาจักรและสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษในประเทศไทย โดย ซี ดี พี และ อี วาย สิงคโปร์จัดทำโครงการที่เกี่ยวกับ ที ซี เอฟ ดี กลต.ยังได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืน โดยร่วมกับหน่วยงานด้านนโยบายและกำกับดูแลในภาคการเงิน ประกอบด้วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดตั้งคณะทำงานด้านความยั่งยืนในภาคการเงิน Working Group on Sustainable Finance กลต.ยังได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการจัดการขยะทะเล ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมควบคุมมลพิษ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย ในช่วงวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา ณ จังหวัดภูเก็ต ด้านการระดมทุน กลต.สนับสนุนให้มีเครื่องมือการระดมทุนสำหรับโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมสังคมและความยั่งยืน และผลักดันอย่างต่อเนื่อง เช่น Green Bond Social Bond Sustainability Bond Sustainability Linked Bond หรือ เอส แอล บี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืนนี้มีอัตราการเติบโต สอง เท่าจากปีที่ผ่านมา ส่งผลให้มูลค่าการออกและเสนอขายในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท กลต.เชื่อมั่นว่าตลาดตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืนในประเทศไทยนี้จะยังมีศักยภาพในการเติบโตอีกมาก และเพื่อส่งเสริมการเสนอขายและเปิดกว้างการลงทุนในตราสารหนี้กลุ่มยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง กลต.จึงได้ออกประกาศขยายเวลาการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นคำขออนุญาต และแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายแบบ filing ออกไปอีก สาม ปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนปีนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ กลต.ยังสนับสนุนให้กลุ่มธุรกิจ บี ซี จี และ S-Curve ให้สามารถระดมทุนผ่านตลาดทุน โดยอยู่ระหว่างทบทวนหลักเกณฑ์ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ เช่น สวทช สอวช สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการระดมทุนทั้งในภาพกว้างและในเชิงลึก ในด้านการลงทุน กลต.ได้ออกหลักธรรมาภิบาลการลงทุนสำหรับผู้ลงทุนสถาบัน Investment Governance Code หรือชื่อย่อว่า ไอ Code เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้ผู้ลงทุนสถาบันพิจารณาการลงทุนอย่างรับผิดชอบ ปัจจุบันมีผู้ลงทุนสถาบันรวม เจ็ดสิบเจ็ด ราย ลงนามร่วมรับการปฏิบัติตาม ไอ Code มีมูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารจัดการรวมถึง สิบจุดสี่ ล้านล้านบาท ณ สิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดในเดือนเมษายนที่ผ่านมา กลต.ได้ออกหลักเกณฑ์การเปิดเผยข้อมูลของกองทุนรวมเพื่อความยั่งยืน Sustainable and Responsible Investing Fund ในชื่อย่อว่า เอส อาร์ ไอ Fund โดยหลักเกณฑ์ดังกล่าวจะช่วยปฏิบัติให้เกิดความโปร่งใส ลดความเสี่ยงด้านการฟอกเขียวหรือ Greenwashing และสะท้อนการลงทุนอย่างยั่งยืนของกองทุนรวม เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ กลต.ร่วมกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ดี พี เปิดตัวแผนที่การลงทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี Investor Map ซึ่ง เอส ดี จี Investor Map นี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยเพิ่มอุปสงค์ด้านการลงทุนที่เน้นความต้องการผลตอบแทน ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน ขณะเดียวกันจะช่วยส่งเสริมให้เกิดอุปทานของธุรกิจให้ประกอบธุรกิจอย่างมี อี เอส จี เพิ่มมากขึ้น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ กลต.เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพที่กำลังเป็นที่สนใจกันอยู่ในขณะนี้ เพราะเรารู้ดีว่าการสร้างมลภาวะที่เกิดจากการดำเนินงานของธุรกิจ เชื่อมโยงไปถึงการทำลายธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ควบคู่ไปกับการควบคุมภาวะโลกร้อน เพื่อบรรเทาและฟื้นฟูความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนี้ โดยภาคธุรกิจและการลงทุนต้องให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่ใส่ใจธรรมชาติ สังคม และสิ่งแวดล้อม มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพื่อสร้างการเติบโตตลอดห่วงโซ่คุณค่า สร้างผลลัพธ์การดำเนินการแบบ less for more โดยเฉพาะในภาคส่วน sector ที่สำคัญ เช่น ป่าไม้ การเกษตร การประมง พลังงาน การคมนาคม การขนส่ง และการวางผังเมือง และเน้นกระจายเงินลงทุนไปสู่ sector เหล่านั้น โดยคำนึงถึงผลตอบแทนระยะยาวเป็นหลัก ต่อยอดการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนแบบทั่วถึง Inclusive Growth สุดท้ายนี้ดิฉันขอแสดงความยินดีกับการจัดประชุมในวันนี้ และขอขอบพระคุณสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย ที่ร่วมส่งเสริมเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนเข้าไปในการดำเนินงานขององค์กรหรือธุรกิจ ทั้งนี้การขับเคลื่อนและร่วมมือเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจใหม่ เพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืน ต้องอาศัยการวางแผนงาน การเสริมสร้างองค์ความรู้ การมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ การผลักดันให้กฎระเบียบที่ริเริ่มใหม่ได้มีผลบังคับใช้อย่างจริงจัง ตลอดจนความร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งกลต.พร้อมและยินดีให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนโดยเร็วต่อไป เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติได้ภายในปี สองพันสามสิบ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลนะคะ เลขาธิการสำนักงานกลต.ค่ะ